สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 1 เลยนะคะสำหรับผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดังค่ะ แอดก็ได้รวบรวมมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ช่วงท้ายคลิปก็จะเป็นเลขในส่วนของเลขดับค่ะ ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบ ถึงช่วงท้ายคลิปก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะเพราะทางกองสลากไม่มีแนวทางเลขดับนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่อาจารย์คิดคำนวณความไม่น่าจะมาของตัวเลข ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันกันให้บ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นเด่นล่างของกัปตันนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มา 3 ตัวค่ะ เลข 3 ก็เข้าไปเนาะสลากออก 32 เลข 3 ไปออกหลัก 10 ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างของกัปตันให้เลข 7 เลข 9 แล้วก็เลข 1 ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นเด่นล่าง 3 ตัวของแอดวูดค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มา 3 ตัวเหมือนกันนะคะ เลข 2 ก็เข้าไปหลักหน่วยค่ะ สลากออก 32 ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่าง 3 ตัวของแอดวูดก็ให้เลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 8 ส่วนชุดต่อมาจะเป็นเด่นล่างแบบ 4 ตัว แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มานะคะ เลข 2 ก็เข้าไปเช่นเดียวกันเนาะสลากออก 32 ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างแบบ 4 ตัวของแอดบูธให้เลข 2 เลข 4 เลข 6 แล้วก็เลข 8 ใครที่ชื่นชอบของแอดบูธอยู่ก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของปักหลักสิบล่าง แนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา 16 มีนาอันนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 32 ส่วนแนวทางงวดนี้ปักหลักสิบล่างนะคะ ให้เลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 9 ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลยบางงวดก็เข้าหลักหน่วยบ้างเนาะแอดก็ขอบคุณของปักหลักสิบล่างด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของแอดวันชัย แนวทางงวดที่แล้วค่ะ ก็ของเขาให้มา4ตัวด้วยกันนะคะ เลข3ก็เข้าไปค่ะ สลากออก563อันนี้เป็นหน่วยบน แนวทางงวดนี้ของเขาก็ให้เลข7เลข9เลข1แล้วก็เลข5ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณของแอดวันชัยด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของหวยชุมแพค่ะ แนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดนี้จะเป็นเด่นบนของเขา อันนี้ให้มา3ตัวก็จะมีเลข8เลข9แล้วก็เลข4ส่วนต่อมาจะเป็นเด่นล่างค่ะ แนวทางงวดนี้ให้ตัวเดียวคือเลข3แอดก็ขอบคุณของชุมแพด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นผลงานของโค้งสุดท้าย อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาข้อมูลชุดบนก็พลาดไปหลุดไป สลากออก563ข้อมูลชุดล่างก็พลาดไปเช่นเดียวกันค่ะ สลากออก32แนวทางงวดนี้นะคะสำหรับ FC ที่ชื่นชอบเราก็มาตามกันต่อเลย เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อนนะคะ เลขเด่นของเขาให้เลข6เลขรองให้เลข2เจาะข้อมูล2ตัวจะมี20 24 25 27 60 64 65 67ข้อมูลชุด3ตัวจะให้825 127 065แล้วก็367ระวังข้อมูลชุดเบิ้ลก็คือ22กับ66ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลข3เลขรองให้เลข8ตัวเจาะจะมี31 35 37 39 81 85 87 89ระวังข้อมูลชุดเบิ้ลก็คือ33กับ88จริงๆชุดผลงานของเขาให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวัง แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของลุงหวังให้เลข5เลขรองให้เลข9เจาะข้อมูล2ตัวจะมี52 53 56 57 92 93 95 97เจาะข้อมูลชุด3ตัวก็จะให้753ค่ะ จริงๆของลุงหวังก็เลขเด่นกับเลขรองก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะตัวเจาะนานๆเข้าทีแอดก็ขอบคุณของลุงหวังด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่10เลขเด็ดเลขดังของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก563เนาะกับ32ส่วนแนวทางงวดนี้10เลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียนค่ะ จะให้98 70 74 86 55 29 20 43 56 แล้วก็82ส่วนฝั่งขวาที่ให้มาอันนี้ก็เป็นเลขดังต่างๆนะคะ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้นะคะ แอดก็ขอบคุณของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นผลงานของแอดวีแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปข้อมูลชุดบนนะคะ สลากออก363ค่ะเขาให้36มา ส่วนข้อมูลชุดล่างก็เข้าไปเลขเด่นคือเลข3เนาะตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไป แนวทางงวดนี้ของแอดวิเรามาตามกันต่อค่ะ ข้อมูลเด่นบนของเขาให้เลข6เลขรองให้เลข9กับเลข3ตัวเจาะนะคะจะมี64 69 93 40ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลข4เลขรองให้เลข8กับเลข0ตัวเจาะจะมี40 48 80แล้วก็43ส่วนดับบนทุกหลักของแอดวิให้เลข7ไม่รู้ว่าผลงานแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณของแอดวิด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเด่นล่างสุดที่1ของแอดชาวโรจน์แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มา3ตัวนะคะก็เข้าไป2ตัวเลยเนาะสลากออก32ค่ะ แนวทางงวดนี้ของเขานะคะเด่นล่างก็จะให้เลข9เลข5แล้วก็เลข6ของแอดชาวโรจน์เราก็มาดูแนวทางเลขดับกันต่อเลยแล้วก็ข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะชุดนี้ก็จะเป็นดับหน่วยบนของชาวโรจน์ค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข8มาสลากออก563หลักหน่วยออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของชาวโรจน์ให้เลข7แอดก็ขอบคุณของชาวโรจน์ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของเลขดับชุดเด็ดรางวัลที่1ค่ะหรือข้อมูลชุดดับบนของเขาอันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังนะคะก็มีหลุดไปบ้างเนาะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะดับเลขดับชุดเด็ดนะคะรางวัลที่1ของเขาให้เลข1มาสลากออก563ก็ถือว่าผ่านส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเลขดับชุดเด็ดให้เลข1ตัวเดิมค่ะ ส่วนข้อมูลต่อมาจะเป็นดับเลขดับชุดเด็ดเหมือนกันแต่เป็นรางวัลเลขท้าย2ตัวหรือเลขล่างอันนี้ก็เป็นผลงานย้อนหลังของเขาเช่นเดียวกันเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะดับล่างของเลขดับชุดเด็ดให้เลข2มาอันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะสลากออก32ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเลขดับชุดเด็ดให้ตัวเดิมก็คือเลข2แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดดับของอาจารย์เบบี้จังกันเลยค่ะชุดดับ10ล่างของเขาแนวทางงวดที่แล้วค่ะให้เลข7มาสลากออก32นะคะหลัก10ออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลัก10ล่างของอาจารย์เบบี้จังให้เลข4แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับสนิทล่างของนาคิโนแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข6มาสลากออก32ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ ดับสนิทล่างนะคะของนาคิโนให้เลข4แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างนะคะประธานโทษค่ะเป็นชุดดับแม่นมากขั้นเทพนะคะอันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดนี้เลยเรามาดูตัวเจาะดับบนกันก่อนนะคะของเขาก็จะให้18 29 30 41 52 63 74 85 96แล้วก็07ส่วนข้อมูลชุดดับล่างก็จะให้12 23 34 45 56 67 78 89 90แล้วก็01ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้เลยแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ